ครับคลิปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับที่ช่างต้นได้มาดูแลนะครับติดตั้งชุดใบมีดดันดินหน้า ที่อำเภอแก่งหางแมวนะครับจังหวัดจันทบุรี ที่แก่งหางแมวนะครับสำหรับรถคูโบต้ารุ่น B2140S นะครับ นี่ช่างต้นก็ได้รับมอบหมายให้มาติดตั้งนะครับ อันนี้เดี๋ยวช่างต้นเริ่มลงมือทำเลยครับ ครับอันนี้ช่างต้นก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับรุ่น B2140S นะครับ อันนี้ติดตั้งใบดันดินหน้าเรียบร้อยแล้ว รถพร้อมใช้งานมากๆครับ อุปกรณ์เพิ่มและด้านหน้า ด้านหลังนี่เกาะเครื่องตัดหญ้ามาอยู่แล้วครับ วางระบบให้ครับ ติดตั้งเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาดูมิติโดยรอบกันครับ อันนี้ที่อำเภอแก่ง หางแมวใช่ไหมครับจังหวัดจันทร์ครับลูกค้าแนะนำตัวหน่อยนะครับชื่ออะไรครับเนี่ย
ครับ ครับ ผมนายไกรราชครับ
นายแกราชเนาะ อันนี้อยู่ที่วัดอะไรครับเนี่ย
จะที่วัดธรรมสุขสว่างครับ
ครับ ตัวตำบล
ตัวตำบล เขาวงกต
ครับ
อำเภอแก่งหางแมว จังหวัดจันทบุรี
โอเคครับอันนี้ให้ช่างต้นมาทำอะไรครับเนี่ย
ให้ ช่างต้นมาติดผานด้านหน้าครับ
ครับ อันนี้ก็ช่างต้นได้มาดูแลนะครับที่วัดนะครับ ติดตั้งผานดันหน้าให้กับรถคูโบต้า B2140S นะครับ เรียบร้อยติดตั้งเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบกันครับหลังติดตั้งครับ